สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องซานเต๋อ story วันนี้จะมาแนะนำวิธีการทำปุ๋ยหมักจากขี้ไก่แกลบ เพื่อลดความร้อนในตัวปุ๋ยคอกจากขี้ไก่ให้เย็นลง ทำให้เกิดการย่อยก่อนนำมาใช้ เพราะว่าในเวลาที่เราจะนำไปใช้กับพืชหรือต้นไม้ต่างๆที่เราปลูก จะได้เกิดเป็นประโยชน์ และไม่เกิดผลเสียต่างๆ ที่อาจจะตามมาได้นั่นเอง ส่วนขั้นตอนและวิธีก็สามารถทำได้เองแบบง่ายๆ วัตถุดิบที่จะนำมาใช้ก็คือ ปุ๋ยคอกจากขี้ไก่ เป็นขี้ไก่ผสมแกลบ ที่มีขายเป็นกระสอบตามฟาร์มทั่วไปนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นขี้ไก่จากฟาร์มที่เลี้ยงไก่เนื้อ เป็นขี้ไก่ที่ผสมกับแกลบที่ใช้ในการปูรองพื้น ซึ่งก็จะมีส่วนผสมของแกลบอยู่ค่อนข้างมาก แตกต่างจากขี้ไก่ที่ได้จากการเลี้ยงไก่ไข่หรือในส่วนที่เป็นขี้ไก่อัดเม็ด ประโยชน์ในการนำมาใช้ก็ย่อมที่จะแตกต่างกันออกไป ในขี้ไก่อัดเม็ดก็จะมีปริมาณขี้ไก่ที่เข้มข้นกว่านะครับ แต่ในส่วนของขี้ไก่แกลบก็จะได้ในเรื่องของความโปร่งและช่วยทำให้เกิดความร่วนซุยให้กับดินปลูกได้ดีกว่า ก่อนที่เราจะนำขี้ไก่แกลบมาใช้ ถ้าเป็นไปได้ให้ทำการหมักก่อนนำมาใช้ทุกครั้งก็จะดีนะครับ ลำดับแรกก็ให้เตรียมภาชนะ แล้วนำขี้ไก่แกลบใส่ลงไปตามจำนวนที่เราต้องการจะหมัก นี่ก็จะเป็นลักษณะของขี้ไก่แกลบและยังไม่ได้ผ่านการหมัก ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ มีลักษณะเป็นแผ่นหรือมีการจับตัวกันเป็นก้อน ต่อมาก็ให้เตรียมจุลินทรีย์ที่จะนำมาใช้ในการช่วยย่อยขี้ไก่แกลบ ถ้าท่านใดมีจุลินทรีย์จาวปลวกก็ให้นำมาใช้ หรือถ้ามีเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็นำมาใช้ได้เช่นกัน แต่ผมจะเลือกใช้เป็นจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับ เพราะว่าจะช่วยในการย่อยได้เร็ว ก่อนนำมาใช้ก็ให้พลิกกับขวดไปมา เพื่อเป็นการกระตุ้นให้จุลินทรีย์มีการตื่นตัวพร้อมใช้ จากนั้นก็ค่อยๆเทลงไปครั้งละน้อยๆ เทลงไปอย่างช้าๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราเทพรวดพลาดลงไปเลย จะทำให้ขี้ไก่แกลบมีการเปียกแฉะจนเกินไปได้ โดยใช้เป็นการกะประมาณจากปริมาณขี้ไก่แกลบที่นำมาใช้ต่อน้ำจุลินทรีย์ แล้วทำการคนหรือคลุกเคล้าให้น้ำจุลินทรีย์จาวปลวกเข้ากันกับแกลบโดยทั่วกัน ถ้าแกลบมีลักษณะที่แห้งเกินไป หรือมีความชื้นที่ยังไม่พอเหมาะ เราก็สามารถนำจุลินทรีย์มาเติมลงไปได้ เพื่อให้ขี้ไก่แกลบอยู่ในลักษณะของความชื้นที่พอดี และที่สำคัญเลยก็คือ พยายามอย่าให้เปียกแฉะจนเกินไปก็พอ เพราะว่าถ้าเกิดอาการแฉะ จุลินทรีย์จะทำงานได้ไม่ดี และการย่อยจะเป็นไปได้ช้า และจะใช้เวลานานออกไป กว่าจะย่อยสลายได้นั่นเองครับ ที่เราต้องทำการหมักก่อนนำมาใช้ก็เพราะว่า ลักษณะในตัวของแกลบจะเป็นอะไรที่ย่อยได้ยากมาก ถ้าเราไม่นำมาเติมความชื้นเข้าไป หรือทำการหมักให้ย่อยก่อน เวลาที่เรานำไปใช้ใส่ต้นไม้เลย ตัวแกลบและขี้ไก่จะไปดึงไนโตรเจนและออกซิเจนในดินออกมา เพื่อที่จะทำการย่อยสลายตัวเอง ก่อนที่จะมีการปลดปล่อยเป็นธาตุอาหารออกมา ในขณะที่กระบวนการหมักเริ่มทำงาน ก็จะมีการเกิดเป็นแก๊สหรือความร้อนขึ้นโดยรอบ ซึ่งก็จะส่งผลกระทบโดยตรงต่อระบบรากของพืช อาจจะทำให้เกิดอาการใบเหลือง หยุดชะงักการเจริญเติบโต อาจจะทำให้พืชหรือต้นไม้ที่เราปลูกตายลงได้ ถ้ามีความร้อนเกิดขึ้นมากจนเกินไป เมื่อคลุกเคล้าจนเข้ากันดีแล้ว ให้ความชื้นอยู่ในลักษณะประมาณนี้ ที่สำคัญก็คือห้ามแฉะเป็นใช้ได้ครับ ต่อมาก็ให้เตรียมเป็นภาชนะสำหรับหมัก โดยที่ผมจะเลือกใช้หมักในวงล้อยางนะครับ หรือจะเป็นการหมักไว้ในกระสอบก็ได้ แต่ผมจะเทหมักไว้กลางแจ้งเลยนะครับ เพราะว่าจากการที่ได้ลองหมักทั้งแบบที่ใส่กระสอบแล้ววางไว้กลางแจ้ง จะสังเกตเห็นว่าในการหมักแบบกลางแจ้ง จะมีการย่อยสลายได้เร็วกว่า เมื่อมีการถูกแสงแดด ให้เทใส่ลงไปในภาชนะหมักทั้งหมดได้เลย แล้วทำการเกลี่ยหรือปาดให้เรียบเสมอเท่าๆกัน ข้อดีของการหมักในปริมาณครั้งละน้อยๆ หรือใช้เป็นการแบ่งหมัก จะทำให้ย่นระยะเวลาในการหมักลงไปได้เยอะ เพราะว่าจะมีการถ่ายเทอากาศในกองปุ๋ยได้ดี และไม่เกิดการทับถมที่หนาแน่นจนเกินไปนั่นเอง หลังจากนี้ก็รอเวลาให้ขี้ไก่แกลบย่อยสลายต่อไปครับ และถ้ามีเวลาก็ให้หมั่นมาเช็คดูความชื้น แล้วเกลี่ยขี้ไก่แกลบ โดยกลับด้านบนลงล่าง แล้วเกลี่ยด้านล่างขึ้นบน เพื่อเป็นการสลับความชื้นในกองปุ๋ย จะได้เกิดการย่อยสม่ำเสมอเท่าๆกันนะครับ โดยให้ทำในลักษณะนี้ไปเรื่อยๆ อย่างน้อยประมาณอาทิตย์ละ1ครั้ง จนกว่าจะครบเป็นเวลา1เดือน หรือ1เดือนขึ้นไปก็ได้ เมื่อเวลาผ่านไป แกลบและขี้ไก่ก็จะเริ่มมีการย่อย โดยการที่เราจะดูหรือสังเกตง่ายๆได้จากลักษณะของแกลบ เมื่อเราลองหยิบดู แล้วใช้มือค่อยๆบีบ แกลบและขี้ไก่จะมีความเปื่อยยุ่ย และมีลักษณะเป็นเม็ดละเอียด เมื่อเราใช้มือบีบลงไปเบาๆ ก็แสดงว่าแกลบและขี้ไก่เริ่มมีการย่อยได้ดีนั่นเอง หรือจะใช้เป็นการนำมาวางแผ่กับพื้น โดยการหาผ้าใบ หรือใช้เป็นแผ่นกระเบื้องมาวางรอง แกลบและขี้ไก่ก็จะเริ่มมีการย่อยตามระยะเวลาหลังจาก1เดือนไปแล้ว นี่ก็จะเป็นลักษณะของแกลบที่ผ่านการหมักมาได้ประมาณ1เดือน ให้สังเกตสีของแกลบ และความเปื่อยยุ่ยจากการที่เราใช้มือบีบดูนะครับ ในตอนนี้เราก็สามารถที่จะนำขี้ไก่แกลบที่ผ่านการหมักทำการเก็บใส่กระสอบ เพื่อเก็บไว้ใช้ในการนำไปบำรุงพืชหรือต้นไม้ต่างๆที่เราปลูกได้แล้ว จะนำไปใช้กับต้นไม้กระถางที่เป็นพืชผักสวนครัว หรือจะเป็นการใช้บำรุงไม้ยืนต้นที่เป็นไม้ผลต่างๆก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นมะม่วง ต้นมะพร้าว หรือจะนำมาใช้กับไม้ผลอย่างต้นมะนาวก็ได้เช่นกัน ช่วยในการติดดอกและออกผลได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือการทำปุ๋ยหมักจากขี้ไก่แกลบ เมื่อเราทำการหมักให้ย่อยสลายก่อนนำมาใช้ ก็จะเป็นประโยชน์กับต้นไม้ที่เรานำไปใช้นั่นเอง นี่ก็จะเป็นแกลบที่ได้หมักผสมร่วมกับขี้วัว จะมีไส้เดือนเข้ามาอาศัยอยู่ ซึ่งก็แสดงว่าเป็นแหล่งของอินทรีย์วัตถุที่ดีและมีประโยชน์ จะใช้เป็นแกลบหมักร่วมกับขี้วัว หรือจะใช้เป็นขี้ไก่แกลบก็ได้เช่นกัน ก็ลองไปทำกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ซานเต๋อ story ซานเต๋อทำได้ คุณก็ทำได้ครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ